สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้มีเกมมาให้เล่นอยากเล่นเกมไหม อ่าอยากเล่นเอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยคุณครูให้เล่นเกมอะไร กลุ่มที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะ อยู่ทางด้านขวามือกลุ่มที่สองอยู่ทางด้านซ้ายมือ เดือนนี้ผ่านไปกี่วันแล้วคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบเก้าแล้วกลุ่มที่สองก็ยังคงนำตลอดนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่ากลุ่มที่หนึ่งหรือกลุ่มที่สองจะเป็นฝ่ายนำอีกนะคะ เดี๋ยววันสุดท้ายของการเรียนในสัปดาห์นี้เราก็จะสรุปใช่ไหมคะว่ากลุ่มไหนเป็นผู้นำชนะมากกว่านะคะ เดี๋ยวสิ้นเดือนก็จะมีรางวัลใช่ไหม จะมีรางวัลให้กลุ่มที่ชนะทั้งสามห้องเลยดีไหม ดีปีใหม่พอดีใช่ไหมคะ อ่าสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ค่ะ ไปทายปริศนาต่อไปนี้ให้ถูกต้อง วันที่เรียบร้อยหรือยัง กติกาเหมือนเดิมกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองใครคิดได้ก่อน ยกมือก่อนมีสิทธิ์ตอบแล้วก็รับรางวัลเอ่อรับคะแนนขออภัย ยังยังไม่ให้รางวัล รับคะแนนไปข้อละ สิบคะแนนในที่นี้มีคำตอบนะคะคุณครูก็จะให้คำตอบละสิบคะแนน ปริศนาคำทายของคุณครูเป็นกลอนนะคะเป็นกลอนเพราะฉะนั้นกลอนแต่ละวรรคก็จะมีคำตอบหนึ่งคำตอบเพราะฉะนั้นสี่วรรคหนึ่งบทมีกี่คำตอบ สี่คำตอบวันนี้ไม่ตอบธรรมดาตอบแล้วต้องเขียนด้วยนะคะต้องเขียนด้วย ดีไหม ไม่ดีเหรอ เขียนด้วยนะคะเขียนรูปร่างหน้าตาด้วยแล้วก็บอกด้วยว่าชื่ออะไร พร้อมหรือยัง อ่าพร้อมแล้วไปดูเลยอ่านค่ะเงยหน้าอ่านก่อน อ๋อใครได้แล้วเขียนค่ะและรีบยกสมุดมาเลย ตัวแทนทั้งสองกลุ่มนะคะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วยกสมุดมาเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนบอกแล้วก็ เขียนด้วยให้เพื่อนๆดู เขียนด้วยเขียนเขียนรูปร่างหน้าตาเครื่องหมายแล้วก็บอกชื่อด้วยได้ไหม ห้ามเปิดห้ามเปิดใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าถามประสบการณ์ของนักเรียนเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับอะไร เครื่องหมายต่างๆที่ใช้ในการสื่อสารใช่ไหม อ้าวให้เวลาอย่านานนะคะ ให้เวลาอีก สองนาที ใครได้แล้วบ้าง ไปยกมือก่อน ได้หมดไหมคะ อ้าวได้หมด มานี่เลยค่ะเดินมานี่เลย ถือสมุดมาด้วยลูก เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมคะเหมือนกันไหมเหมือนกัน อ่า อาควุฒิบอกค่ะมีอะไรบ้าง ได้เครื่องหมายอะไรบ้างคะเครื่องหมายหนึ่งใช้เขียนอักษรย่ออาควุฒิตอบว่า มหภาคครับเขียนยังไง จุดใช่ไหมคะอ่าเครื่องหมายสองนั่นหนอต้องอ่านซ้ำไม้ยมกเครื่องหมายสามใช้คร่อมอธิบายคำ
มะยมกครับ มะขามลิขิตครับ
นักขลิขิตหรือ
วงเล็บครับ
วงเล็บถูกต้องนะคะเครื่องหมายสี่ชี้นำคำอุทาน
อัศเจรีย์ครับ
อัศเจรีถูกต้องไหมคะ อัศเจรีเขียนถูกไหมอ่าถูกปรบมือดังๆให้อัควุฒิหน่อยค่ะ กลุ่มที่สองอัควุฒิเป็นตัวแทนกลุ่มที่สองเพราะนั้นกลุ่มที่สองก็รับไปเลย สี่สิบคะแนนกลุ่มที่หนึ่งทันไหม อ้าวใช่หรือไม่ใช่ไปดูเฉลยค่ะจะได้สี่สิบจริงหรือไม่นะคะ เครื่องหมายหนึ่งใช้เขียนอักษรย่อจะเป็นเครื่องหมายใดไม่ได้นอกจาก มหภาคเครื่องหมายสองนั่นหนอต้องอ่านซ้ำอ่าเครื่องหมายที่ต้องอ่านคำนั้นซ้ำก็คือไม้ยมกเครื่องหมายสามใช้คร่อมอธิบายคำ กลุ่มที่หนึ่งเข้าใจไหมคำว่าคร่อม เข้าใจนะคะคำจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคร่อมอธิบายคำเครื่องหมายสี่ชี้นำคำอุทานอ้าวเฉลย คนได้เขียนถูกไหมเครื่องหมายที่หนึ่งก็มหัพภาคนะคะเครื่องหมายที่สองก็คือไม้ยมกหรือ ใครเขียนว่ายมกก็ได้นะคะยมก เครื่องหมายที่สามก็คือนักขะลิขิตนักขะแปลว่าเล็บลิขิตแปลว่าเขียน นักขะลิขิตก็คือวงเล็บนั่นเองนะคะหรือว่า รูปร่างหน้าตาเหมือนในจอเห็นไหม สี่ เครื่องหมายที่สี่ก็คืออัศเจรีเห็นไหมคะเป็นรูปเหมือนกันอะไรเลย หยดน้ำ <laughs> ไม่ต้องมีอย่างอื่นต่อ <laughs> เครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะไหนใครเขียนเครื่องหมายตกใจบ้างยกมือ โบราณโบราณ <laughs> อัศเจรีนะคะหรือว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเอง นึกนึกอัศเจรีไม่ถูกใช่ไหม ต้องเขียนให้ถูกด้วยนะคะใครเขียนไม่ถูกให้คะแนนไหม ไม่ให้นะคะกลุ่มที่สองรับไปสี่สิบคะแนนสี่ข้อ กลุ่มที่หนึ่ง ตามให้ทันยังยังยังมีเวลายังมีโอกาสตามทันเพราะยังมีปริศนาอยู่เงยหน้าอ่านค่ะ
เครื่องหมายหนึ่งบอกความ บอกความว่าสงสัย เครื่องหมายสองตกใจจิตไหวหวั่น เครื่องหมายสามขีดเส้นใต้ เครื่องหมายสี่ท่องคำจำ
อ่าเครื่องหมายหนึ่งบอกความว่าสงสัย เครื่องหมายสองตกใจจิตไหวหวั่น เครื่องหมายสามขีดเส้นว่าสำคัญ เครื่องหมายสี่คล่อมคำจำนันจานั่นเลยลองตีความสิอ่า ตอบค่ะ เครื่องหมายหนึ่งบอกความว่าสงสัยเวลาสงสัยเนี่ยต้องใช้เครื่องหมายนี้นะคะ สงสัยสงสัย เครื่องหมายสองตกใจจิตไหวหวั่น เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้เมื่อตะกี้อะไร เอาตอบเขียนลงไปค่ะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วคิดว่าตัวเองถูกต้องยกมือค่ะ นักเรียนที่อยู่ปลายทางยกมือแล้วตอบด้วยนะคะ นักเรียนอาจจะแข่งขันกันออกไปเขียนบนกระดานก็ได้ถ้านักเรียนสะดวกนะคะ นักเรียนปลายทางกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สอง อาจจะเป็นชายกลุ่มหนึ่งหญิงกลุ่มหนึ่งแข่งขันกันค่ะ กลุ่มไหนได้แล้วยกมือค่ะไม่มีกลุ่มไหนได้เลยเหรอ เอาเร็วเร็วเร็ว ยังเขียนอยู่ยังเขียนอยู่ กลุ่มที่สองยกมือก่อน ได้กี่เครื่องหมายคะ อัควุฒิได้แล้วนะคะอัควุฒิมาค่ะ วุฒิมาค่ะ เหมือนกันไหม <laughs> ขอยืมก่อนขอยืมก่อน อ่าเพื่อนๆลองดูของอัควุฒินะอัควุฒินำเสนอค่ะ หนูได้อะไรมั่ง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะช้าช้าช้าใจเย็นๆ ปัตตานี ไปบอกปัตตานีโอ้หูแว่วแววเอาอัควุฒิบอกเขาใหม่ดิเอาหูดีๆหน่อยอัควุฒิเขาพูดค่อนข้างจะชัดแล้วนะปรัชนีใช่ไหมคะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงดูสิ
ปรัชนีครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรนะอัควุฒิ
Question mark ครับ
question mark ชัดเจนหรือยัง อ่า สองอะไรสองอะไร
อัศเจรีย์ครับ
โอ้มันรีรีนีนีเหมือนกันเลย ชัก งงๆใช่ไหมอัศเจรีเหมือนเดิมเลยเครื่องหมายตกใจนั่นเองใช่ไหมคะ อะไรอีกคะ
สัญญาประกาศครับ
สัญญาประกาศเครื่องหมายสามขีดเส้นว่าสำคัญก็คือสัญญาประกาศรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้หรือที่เรารู้จักในนามของอะไร ขีดเส้นใต้ รู้จักไหมกลุ่มที่หนึ่งอ่ารู้จักแต่เขียนไม่ถูกใช่ไหมเครื่องหมายสุดท้ายอะไรคะ
อัญญาประกาศครับ
อัญญประกาศถูกต้องไหมคะ อัญญอัญญประกาศเปิดเห็นไหมด้านหน้าอัญญประกาศปิดด้านหลังเห็นไหมคะอ่า หรือเครื่องหมายอะไรนั่นเองเราจะรู้จักในชื่อของอะไร
คำพูด
เครื่องหมาย
คำพูด
คำพูดเครื่องหมายคำพูดปรบมือดังๆให้อัควุฒิเลยค่ะเก่งมากเลย กลุ่มที่หนึ่งไม่ทันกลุ่มที่สองนี่เก่งทั้งกลุ่มเลยนะคะรับไปอีกสี่สิบรวมมาของเดิมสี่สิบเป็นแปดสิบคะแนนปรบมือดังๆให้กลุ่มที่สองเลยค่ะ อ่าไปดูของคุณครูบ้างช่วยกันอ่านก่อนนะคะเครื่องหมายหนึ่งบอกความว่าสงสัยเครื่องหมายนั้นคือ ปรัชนีหรือเครื่องหมายอะไรนั่นเอง คำ คำถามนะคะคำถาม เครื่องหมายสองตกใจจิตไหวหวั่นก็คือเครื่องหมาย อัศเจรีนะคะเวลาเราตกใจอุทานเนี่ยก็จะมีเครื่องหมายนี้ เวลาเราเขียนใช่ไหมคะไม่ใช่ติดไปในหน้าแล้วนะ เครื่องหมายสามขีดเส้นว่าสำคัญก็คือ สัญญาประกาศนั่นเองนะคะหรือว่าขีดเส้นใต้เครื่องหมายสี่คล่อมคำจำนันจาก็คือ จำนันจาก็คืออะไรนั่นเองพูดเครื่องหมายคำพูดนะคะเครื่องหมายคำพูด เฉลยค่ะใครที่ไม่ถูกต้องนักเรียนแก้ไขด้วยนะคะเครื่องหมายที่หนึ่งก็คือปรัชนีเครื่องหมายที่สองอัศเจรีเครื่องหมายที่สามสัญญาประกาศเครื่องหมายที่สี่อัญญประกาศ ใครเขียนไม่ถูกต้องคำไหนก็ถือว่าผิดนะคะผิด ตัวสะกดไม่ถูกต้องก็ผิด ตัวการันไม่ถูกต้องก็ผิดนะคะ ผ่านไหม เครื่องหมายเหล่านี้นักเรียนอ่านถูกหรือเปล่าเขียนถูกอ่านถูกไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปอ่านกันดีไหม การอ่านเครื่องหมายวรรคตอนการอ่านเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอนคืออะไรเราไปทบทวนกันก่อนดีกว่าไหม กลุ่มที่หนึ่ง อยากไปทบทวนเครื่องหมายวรรคตอนไหมคะ ในการสื่อสารใน